สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ และก่อนอื่นนะคะ บัวต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เงียบหายไปหลายวันค่ะ บัวจะมาบอกนะคะว่าสาเหตุเพราะอะไรค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์พูนสุขนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มีเงินมีทองค่ะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะคะ และพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เจอแต่คนดีๆ มีแต่คนรักเมตตาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูตลอดไปค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีโชคดีมีชัยและมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ บัวเงียบหายไปหลายวันเลยนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะคะ เป็นเพราะว่าบัวไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้นะคะ ทั้งอินเทอร์เน็ตนะคะ ทั้งโทรศัพท์นะคะ ไม่มีคลื่นเลยค่ะ เพราะว่าในเมืองนะคะเขามีเรื่องกันค่ะ เห็นเขาบอกว่าในตัวเมืองนะคะเขามีวางระเบิดกัน พอดีวางระเบิดที่ตึกที่เป็นคลื่นของโทรศัพท์แล้วก็คลื่นของอินเทอร์เน็ตนะคะ โดนระเบิดค่ะ ก็เลยไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า คริสต์มาสนะคะ จนถึงว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานี่ค่ะ บัวเพิ่งได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ และบัวก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ที่คอยเมตตาสนับสนุนบัวนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนจงมีเมตตาต่อบัวตลอดไปนะคะ และก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สู้ต่อไปค่ะ บางครั้งนะคะเราก็มีท้อมั่งถอยมั่งนะคะ กับการทำ YouTube ค่ะ แต่เพื่อนๆก็สู้ต่อไปนะคะ แล้วเราจะสำเร็จเองค่ะ สู้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ และก็ขอให้เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะคะ สู้ๆต่อไปค่ะ เราเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สู้ต่อๆไปค่ะ บัวขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เมตตาและคอยสนับสนุนบัวนะคะ และก็คอยเป็นกำลังใจให้บัวตลอดมาค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ